รีวิวแบบไม่อวยคนโดยเพราะออกผลิตภัณฑ์ที่มันมีเคราตินออกมาแล้ว แล้วก็แบบมีไฮยาลูรอนผสมกันอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เป็น 3 ตัวนี้นี่ อันนี้ก่อนแชมพูกับครีมนวด แล้วก็เป็นตัวนี้นะทุกคน เป็น oil คือแบบดีมากอันนี้
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเนื้อประมาณไหน ตัวแชมพูก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะคะ ครีมนวดก็จะเป็นออกแนวขาวขุ่นนี้เลย
ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ที่ได้ลองใช้ก็มันเหมือนแบบ micellar ที่เราเคยใช้ของโดฟที่มันจะมีแบบสีฟ้าสีม่วงสีชมพูสีเขียวจริงๆมันก็คือ micellar แหละแต่ว่ามันตัวนี้มันผสมเคราตินแล้วก็ไฮยาลูรอนลงไปด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ผมเราก็จะมีความแบบ shine ขึ้นจะมีความฉ่ำมากขึ้นนะ
นี่ก็คือหลังจากลองใช้ก็คือรู้สึกว่าหัวมันไม่มันเลย แล้วก็ผมมีความเงาขึ้นนิดนึงนะคะทุกคน
ครีมนวดอะใช้ไปแล้วรู้สึกว่าแบบหัวมันไม่มัน เราใช้ปลายผมด้วยนะคะทุกคน ปลายผมแล้วก็ตัว oil ตัว oil ก็ใช้แล้วหัวไม่เหนียวอะประทับจิตคือแบบ oil บางตัวใช้แล้วแบบ get ไหมพอตื่นขึ้นมาบางทีหัวเราจะรู้สึกมันๆอะไรเงี้ย แต่คืนนี้มันไม่มันแล้วก็ให้มาปริมาณค่อนข้างเยอะนะทุกคนก็ไม่รู้จะหมดตอนไหน ก็ไปตามก็ได้นะทุกคนคุ้มค่าอยู่ทั้ง 3 ตัวนี้นะ แนะนำ work